มาข้อ30จากภาพนะฮะ AD dog ตั้งฉากกับ BC หาให้เจอก่อน BC คือฐานของสามเหลี่ยมเห็นเปล่า
ครับ
AD dog คือตรงที่มันตั้งฉากนะครับ แล้วก็จุด O เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลม โอเค อันนี้น่าจะเป็นเรื่องวงกลมผสมกับพีทาโกรัสแบบคล้ายๆข้อที่แล้วแต่ว่ารูปดูดีนะข้อที่เรารูปดูยากไปหน่อย
ครูครับผมว่าไงครับ
ครับ
ทำไมเขาถึงไม่เขียนว่า BC เท่ากับ2ไปเลยครับแล้วก็ว่าให้แบบว่าเป็นสูตร เอาครับว่าต้องเอาอะไรไป ลบอะไรแล้วได้เป็นประมาณนั้น
อ๋อฮะ
เป็นว่าจะเขียนแบบว่า6ไปเลยแค่เขียน2ไปไม่ได้
ก็ได้เหมือนกันนะก็แล้วแต่โจทย์กำหนดเนาะ ใช่ถ้าเกิดน้องเขียนว่า12อ่ะยังไงต้องแบ่งครึ่งฐานอยู่แล้วเพราะว่ามันบังคับด้วยการตั้งฉากเห็นเปล่าเห็นตั้งฉากป่ะ แล้วก็บังคับด้วยการผ่านจุดศูนย์กลางเห็นจุดศูนย์กลางป่ะ ดังนั้นตรงนี้ต้องเป็น6กับ6ก็คือแบ่งครึ่งแน่ๆนะครับ นี่เป็นสมบัติรูป เขาเรียกว่าอะไรรูปสามเหลี่ยมในวงกลมอะครับ เส้นขอดเนี่ยจะถูกแบ่งครึ่ง เมื่อเส้นผ่านศูนย์กลางมันผ่าเข้ามานะฮะ แล้วตั้งฉาก นะครับ โอเคเหตุผลที่การที่ให้6กับ6เนี่ยเขาอาจจะบอกว่าเฮ้ยนักเรียนยังไม่ได้เรียนเรื่องสมบัติวงกลมสามเหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะอ่านโจทย์ต่อนะ AB boy คือ10แล้วก็ AC cat คือ10สรุปคือสามเหลี่ยม2รูปนี้มันพับได้พอดีเลยคือมันสมมาตรนะครับพับได้พอดี รัศมี R ของวงกลม ABC ยาวเท่าไหร่ครับผมคือให้หา OB boy ถูกป่ะ หรือให้หา OA ก็ได้ใช่ไม่ใช่ ถามรัศมี R จริงๆแล้วข้อนี้คิด แบบข้อเมื่อกี้เลยอะคิดคล้ายๆกันเลยอะ พี่ให้น้องทำเอง คิดคล้ายคิดไงฮะว่ามาเลย
ก็ เอา 10กำลังสอง ไปลบกับ6กำลังสอง
โอเค
ซึ่ง10มันเท่ากับ5คูณ2 6เท่ากับ3คูณ2เพราะฉะนั้น AD เท่ากับ4คูณ2เท่ากับ8
โอเค ก็คือดูที่สามเหลี่ยมนี้ก่อนใช่ป่ะ A B D dog ใช่ไหม เพราะนั้นตรงนี้มันคือ8ซึ่งเท่ากับ4คูณ2อย่างนี้ถูกไหม แล้วไงต่อ
จากนั้น ก็ไปหาตรงสามเหลี่ยม BOD ต่อครับ ซึ่ สูตรหาก็คือ r กำลังสองเท่ากับ6กำลังสอง บวก8ลบ r
เป๊ะเลย <laughs> ถูกไหม หานี้ต่อถูกไหมทำแบบเมื่อกี้เด๊ะๆเลยใช่เปล่า เพราะนั้นเราก็จะได้
ต่อไปก็ r กำลังสองเท่ากับ36บวก64ลบ 16r ลบ r กำลังสอง
6 6 36ลบ หน้ากำลังสองใช่ป่ะ64ลบ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ
สองหน้าหลัง
ตรงนี้บวกสิน้องใช่ป่ะ สองหน้าหลังก็คือ 16r แล้วก็บวก r กำลังสองถูกไหมจบไหม
ก็เอา r กำลังสอง r
อย่า ทำเหมือนเมื่อกี้เดะ
ที่แล้วก็จะเหลือ
อ่าฮะ
16r เท่ากับ36บวก4
ยาลงท้ายด้วย0 90ใช่ป่ะ
100
อ๋อ100 100 100โทษโทษ เพราะนั้น r เดียวก็เลยเท่ากับ
r เดียวเท่ากับ6.25
6.25 เก่งมาก เยี่ยม อันนี้เท่ากับว่า ยังไม่ได้สอนสูตรด้วยซ้ำไปว่าน้องคิดได้เพราะว่าใช้วิธีเทียบกับข้างบนถูกป่ะข้อข้างบน เก่งมากดีมาก